ค่ะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับ Onmyoji เนาะกับคลิปมโน skill กันแล้วนะคะไม่รู้ skill ออกหรือยังแต่ว่าเรายังไม่เห็นนะคะเปเปอร์ก็มามโนกันก่อนละกันนะสำหรับธรรมเนียมตัวใหม่นะคะที่เข้ามาในเกมของ Onmyoji นั่นเองนะคะรอบนี้ก็เป็นระดับ SSR อีกแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเข้าที่จีนก่อนเนาะเซิร์ฟแม่แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าเซิร์ฟ global ตามมานะคะ ก็สวยเป็นผู้หญิงนะคะ SSR อีกแล้ว SSR 2ตัวติดเลยเนาะ ก็จะมีอะไรนะแมวเป้าก่อนหน้านี้ตัวหนึ่งนะคะ รอบนี้นะคะเป็นผู้หญิงเนาะชื่ออะไรนะมากาซึกามิเหรอเป็นเขาบอกว่าเป็นอะไรอะเทพแห่งภัยพิบัตินะคะ สวยมากเป็นชนีคือ art เหมือนเซลมอนมากเลยไม่ใช่ยายเพี้ยทะเลอ่ะเหมือนยายเพี้ยทะเลร่างโตมากแล้วก็โตมาแล้วก็เป็นประสาท <laughs> เป็นผีบ้านะคะโอเคเนาะอ่ะเราไปดูดีกว่าว่าความสวยความจึ้งของเจแกจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ skill จะออกมาในรูปแบบไหนนะคะเรามาไปมโนด้วยกันนะคะวันนี้อ่ะเริ่มกันเลย สวยนะ รูปดวงตาอีกแล้วนึกถึงยาย โดเมกิเนาะ แต่ซาวดีมากเลยนะ เหมือนห่อศพอะเนี่ยเหมือนไหมเหมือนเพื่อทะเลไหม โคตรเหมือนชุดเนี้ย แต่ชุดนี้ดีมากเหมือนแบบดักแด้ไฟ
命令
ฉากขึ้นมานี่โคตรโตนะเนี่ย น่ารัก ลากไม้ผีเสื้อเหรอ แต่ซาวเพลงดีมาก มันเป็นผ้าห่อศพนะทุกคนนะ สุกทาเหรอ เข้าอารีนาน่าจะเลิศ
私はお花畑を見に行きたいの。これが私の選択ですから。
หลังแอนตลอดเรื่องนี้
対価授けましょう。
เหมือนโตเกียวกูดเนาะอีตัวเนี้ยอีโตเกียวกูดที่มันมีพลังเป็นปีกอะ ทรงนี้เหมือนอะไรนะเอ็นมูมาก เอ็นมูที่เป็นคลั่งไปแล้วนะคะมี skin ลาวามากเรื่องนี้ แคทมากพูดตรงๆ ตานี่คือ
すべての檻を燃やし尽くしましょう。苦しい魂を肌で覆い隠すな。
ข้างล่างเป็นโมมิจิปีกเป็นอะไรนะเมงเลกินะคะ
思い知りなさい。
พรีวิวนานมากแม่ ตีปกติเหรอ
お祈りしますから。
โอ้ซับเพื่อนเหรอ ใส่โล่ให้เพื่อนนะ
すべて捧げます。
5-3ก็นึกว่าจะอลังกว่านี้ <laughs> อ่ะเป็นปกตินะคะ skill 2
いや、お祈りしますから。
กดใช้3 skill เลยเนาะแบบนี้ หมายถึงว่าตีปกติ skill 2ก็กด skill 3 ก็กดนะคะ
すべて捧げます。ごめんなさい。
อุ้ยโลโก้เลิศมาก มาแล้วนะคะโลโก้ประจำซีซั่นนี้ เป็นอะไรนะมันเป็น แก๊งไพ่ทาโร่นะคะตัวร้ายใหม่ ชอบมากเป็นมีโลโก้แบบว่าประจำซีซั่นมานานแล้วรอบก่อนไปของพวก6บาปใช่ไหมสวย ตอนนี้ก็เป็นมือไพ่ทาโร่นะคะ ก็มาดูว่าตัวต่อไปจะอยู่ในสังกัดนี้หรือเปล่า โอเคเรามามโน skill กันดีกว่านะคะกับ ใหญ่มากาสึกามินะคะ skill โจมตีปกติเนาะแล้วก็จะมีอะไรอ่ะ stack ขึ้นที่ตัวเองด้วยนะคะ7 stack นะคะ stack ศพ เหมือนเครื่องสังเวยเลยเนาะมาดูการทำอะไร เปียะตีปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะทำ damage 125% ของพลังโจมตีหรือเปล่า เป็นแบบนี้ทุกตัวนะคะ มาดู skill 2นะคะ skill 2ก็ใช้2ลูกไฟนะคะ stack มี5ใช่ไหมเมื่อกี้ลดเหลือ4เนาะ เลือกเพื่อน1คนนะคะได้รับ โล่นะแล้วก็ buff ดาบให้กับทั้งทีมนะคะ แต่ว่าคนที่เลือกก็จะได้โล่แต่ว่าคนก็ได้ buff ดาบหรอน่าสนใจแต่ stack มันเสียนะทุกคน เดี๋ยวดูนะอันนี้5ใช่ไหมใช้ปุ๊บเหลือ4อ่ะ อาจจะมีเงื่อนไขการใช้ stack ไอ้ตรงนี้นะคะ skill 2เพราะว่า stack นี้ก็มาจาก skill 2นั่นแหละนะ แล้วไงต่อ อ่ะ7 stack นะคะฝั่งนู้นมาตี อ๋อตอนเรามี stack ฝั่งนู้นมาตีนะคะจะโดน damage ทุกตัวเลยนะใช่ไหม เพื่อนโดนป่ะหรือว่าคนที่ตีก็โดนคนที่ตีก็โดนหรือเปล่า คนที่ตีก็โดนนะคะเนี่ยคนที่ตีก็โดนโดนหมดเลยนะ วิ feel สะท้อนเหรอ เฮ้ยสะท้อน damage เหรอ ชูเทนกันได้ไหม ชูเทนมันกันได้เฉพาะคนที่แบบเป็น turn ของตัวเองนะแต่ถ้าเป็นเพื่อนมันจะไม่กันให้ อุ๊ยน่าสนใจอุ๊ยสะท้อนหรอ I love กระจกนะเราเป็นสลิ่มกระจกมาก่อนนะคะมีตมากระจกสมัยเซิร์ฟไทยแต่เซิร์ฟ global มันเล่นไม่ได้นะกระจกแบบมันมีชูเทนกันซีนอยู่ หน่อยอุ้ยสะท้อนหมัวเนี่ย แต่ว่า stack จะลดนะคะเมื่อกี้จาก7เนาะก็เหลือ6นะคะ น่าสนใจนะ โอเคหมดแล้วเหรอ skill 2แค่นั้นแล้ว stack ได้มาจากไหนล่ะนี่แหละคำถาม มาดู skill 3นะคะ ใช้3ลูกไฟเนาะตีหมู่ด้วยปะ โอ้ยขัดอ๋อกินเลือดเพื่อนนี่หว่าใช่ไหม หรือว่าทำ damage ใส่ทุกคน อ๋อเหรอ อ๋อมันกินเลือดทุกตัวในสนามปะ เนี่ยเหมือนสกัดเลือดทั้งหมดเลยนะในสนามอะ ฝั่งเราก็โดนกัดฝั่งตรงข้ามก็โดนกัดเหมือนดูดมาเนาะดูดมาเสร็จก็เอามาให้อีลูกระเบิดนั้นนะคะทำ damage 1 hit นะแบบหมู่ ตุ้ม แล้วก็ฝั่งตรง น่าจะให้เลือกปะ ตอนกด skill ใช่ไหมแอร์ตอนกด skill จะให้เราเลือกนะคะตัวที่เลือกนะจะติดสถานะ หัวใจร้าวปะหัวใจแตกเนี่ยหัวใจแตกหัวใจทะลุนี่ หัวใจทะลุทำอะไรไหนดูซิ หัวใจทะลุถ้าเพื่อนฝั่งตรงข้ามมาตีเราเหรอคนที่ติดหัวใจทะลุจะโดน damage สะท้อนกลับไปด้วยนะคะ ตามจำนวนที่เพื่อนมาตีเรานะเนี่ยเพื่อนมันตีเรา990อีตัวหัวใจแตกก็โดน990อุ๊ย เนี่ยมันกระจก แบบนี้ ชอบมากเลย แต่ stack ทองได้จากไหนอ่ะได้จากตอนเริ่ม turn ปะไหนขอดูซิ ไม่แหมเริ่ม turn ก็ไม่เห็นได้เลย buff ต้านนี่มาจากไหนอีกแล้วเนี่ย มันมีต้านด้วยต้านมาจากไหนวะแล้ว stack หายไปไหน น่าสนใจนะคะ stack มาจากไหนอ่ะ หรือว่าเริ่มเกมมีให้แค่7อันเหรอ จบ turn ก็ไม่ได้นะทุกคนก็ ไม่เข้าใจนะคะมันไม่โชว์ว่ามันได้ stack จากไหนอะนะ หรือได้แค่ตอนเริ่มเกมแค่7 stack เท่านั้นแล้วจากนั้นก็คือหมดเลยหายเลยไม่มีเนี่ยดูดีกด3ก็ไม่ขึ้นนะ โดนตีก็ไม่ขึ้น เริ่ม turn ก็ไม่ขึ้น น่าจะไหนวะ ไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวรอ paper มันออกละกันนะคะ ว่าจะทำอะไรได้นะคะอุ้ยเป็นตัวที่ รู้ดูน่าสนใจนะคะ sup แบบทำ damage ได้นะคะมาดูทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็ skill 2เนาะ skill 2แจกโล่ให้กับตัวที่เลือกแล้วก็ buff ดาบทั้งทีมนะคะ โดยการลบ stack ทองของตัวเองนะคะ1 stack ส่วน skill 3ก็ ดูดเลือดนะคะ ทุกตัวในบนสนามนะคะ มาบวกพลังให้กับเยลูกระเบิดนี้นะ แล้วก็จะระเบิดทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดเนาะ1ฮิตแล้วก็ตอนตัวที่เลือกเป็นเป้าหมายนะคะ จะติดสถานะ หัวใจแตกนะคะ เวลาเพื่อน คนอื่นใช่ไหมพันธมิตรในทีมฝั่งนู้นนะมาตีเราตัวที่ติดหัวใจแตกก็จะโดน damage ตามที่เราโดนด้วยนะคะ และนอกจากนี้ stack สีทองถ้าเราโดนโจมตีนะคะ ก็จะสะท้อน damage กลับไปใส่ฝั่งตรงข้ามทั้งหมดด้วยนะคะ ก็ดูเป็นตัวที่ concept โอเคนะ เยกระจกอะทุกคนเป็นมิตรมากระจกแบบว่าเป็นตัวให้เราเล่นนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นแบบ ที่คิดไว้ใช่หรือเปล่านะก็เดี๋ยวรอแบบรายละเอียด paper เนาะมันออกมาละกันนะคะ ว่าจะเป็นส่วนแต่ฉันคิดว่ามันน่าจะออกมาแล้วล่ะ นะคะ ต้องไปดูที่เว็บของเว็บนึงอะนะเขาจะเขียนไว้อยู่นะคะ ของอะไรอะ ของคิวอะไรสักอย่างนั่นแหละนะคะ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราก็รอออกละกันนะคะ อีกไม่กี่วันแหละฉันว่าเขาทำงานเร็วเกิน ไม่ไหวหรอกนะ อ่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ของการมโนสกิลนะคะชิกายิมิใหม่ของมากาสึกามินะคะและสำหรับทุกคนล่ะคะคิดว่า skill ของนางจึ้งหรือไม่หรือว่า มีอะไรเสริมเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้อันยองนะคะทุกคน